ครับสวัสดีครับทุกท่านด้วยนะครับนี่นะครับเราอยู่กับเซิร์ฟสมัยครับนะครับกับ Agar.io นะครับ in Minecraft นะครับ มาเรามาเล่นกันดีกว่า เอฟห้า งำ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 มีคนเล่นน้อยในวันนี้นะครับ จะมากินขึ้นอันดับสักประมาณอันดับสามอันดับสองให้ได้นะฮะ <laughs> ดูดูดูคุณฟัดหลอดเขาดิครับ ตึงตึงวันนี้เราจะไม่ใส่เพลง background นะครับเป็นเพลงจากทางเซิร์ฟสมัยขับไปเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าเพลงมันก็ ไพเราะอยู่แล้วนะเราจะเอาเพลงไปทับทำไมอะไรแบบนี้อะนะครับนี่เราจะมาเล่นแบบระบายลมนะครับสักประมาณสิบห้านาทีพอนะครับ ตึงตึง พี่พี่แท็กแกเขาสแปมคลิปมาสามไม่ดิ สิบ สิบกว่าวิดีโอนะครับในหนึ่ง ในเวลาสองวันเลยนะฮะเขาสแปมมาเยอะเราก็จะสแปมบ้างนะฮะ <laughs> แต่เราก็ลงแบบตามยถากรรมของเรานะครับ เราเล่นเล่นไปกัน งำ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  งำนี่คือเล่นทั้งวันทั้งคืนมันเนี่ย งำ งำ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  งำงำงำ งำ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 ดูฟันหล่ออู อูอย่า มีมีการทำเออ มีการทำแบบนี้ด้วย <laughs> ดูแล้วเรียนรู้นะเมื่อกี้นะครับเขามีการนี่นี่รู้แล้วเรียนรู้ดูแล้วเรียนรู้งำเออ <laughs> อินดี้มากเลยนะคุณฟันหลอดเขานะฮะ เป็นการปั๊ม <laughs> ปั๊มให้ตัวเองนะ ตึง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  ตึงตึง ตึงตึงโอ้แปดพันแล้วเหรอเฮ้ยเร็วไปป่ะอุ้ยฟันหลอดจะขึ้นหนึ่งหมื่นแล้วนะครับตอนนี้ ว้าว ฟันหลอดนี่เขาเก่งมากเลยนะฮะ ซูเปอร์โพลิสแห่งเซิร์ฟสมัยครับนะครับ อึ๊บ ดูฟันหลอดเขาเล่นดิ โหดมากอ่ะ เออ เดินแบบต้อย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 ไม่สนใจใครนะครับ แต่เขาจำจริงเขาสนใจอยู่นะครับ สวัสดีฟันหลอด <laughs> เนี่ยเห็นป่ะเขาจะโยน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 เหมือนทำเป็นแบบจะแจกใช่ป่ะ แล้วอยู่ดีก็งำ สวัสดี ดูดูดู ดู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 ดิดูดิ เป็นการแบบเหมือนแบบ เออ ให้ของ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คะแนนมันขึ้นด้วยเหรอ เฮ้ย ไอ้ยะ คะแนนมันขึ้นด้วยนะครับ ถือว่าเป็นการเล่นแบบสุดยอด สุดยอดมากเลยนะครับ เมียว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  งำงำงำเห็นป่ะ เห็นป่ะ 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 แต่มันก็เฮ้ยมันมันถือว่ามันทำทำได้เหรอเนี่ยเพิ่งรู้ ดูและเรียนรู้นะครับ <laughs> ดูและเรียนรู้เอาไว้นะครับ งำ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  คือมันปั๊มใช่ไหม เขาเรียกว่าปั๊มใช่ไหม คือปั๊มปั๊มเวลตัวเองปะมันดูเหมือนยังไงมันก็เหมือนปั๊มอะ remove drop มีการ remove ด้วย ฮะ ไออย่าหยาบนะครับ อย่าหยาบนะสบายขับของเรานะครับ อย่าหยาบนะครับ ขอร้องเลยนะครับ สุภาพด้วยนะครับ ตายตายกันแหลกเลยนะครับ ตึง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  ตึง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  ตึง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  ตึงตึงตึง ก็อยากขึ้นสิครับ เออ แปลกประหลาดนะครับ อยู่ดีก็ขึ้นนะครับ เล่นไม่เป็นก็ขึ้นนะครับ ตึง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  ตึงตึง ตึงตึงตึง ตึงไม่มีใครกล้ากินฟัดหลอดอ่ะ <laughs> เพราะฟัดหลอดเขาใหญ่ระดับขนาดเท่าไหร่อ่ะ พัน สี่พันเก้านะครับ แค่ก้อนเดียวของเขานะก็คือสี่พันเก้าแล้วนะครับ คิดดูแล้วกันนะครับ โหดขนาดไหนนะครับ เอาสแปมรัวๆนะครับ อืม เอาเข้าไปนะครับ เอาให้หยาบให้เต็มที่นะครับ อืม เอาเข้าไปนะครับ ทำเป็นเก่งไง เออ ถือว่าแบบ กูรวยห้าสิบทูเลยแบบนี้นะครับ เฮ้ยฟันหลอดทำไมเหลือเล็กแค่นี้ อู้ บั๊กแน่ บั๊ก บั๊ก บั๊กแล้วนะครับ น่าจะบั๊กนะครับ อืม ฟันหลอดทำไมเหลือเล็กแค่นั้น ดูเล็กมากเลยนะครับ ตึง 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 อูมี มี มีผ้า มีผ้าคลุมด้วยเหรอ โอ้โห มีผ้าคลุมด้วยนะครับ ตึง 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 อันนี้จะไม่ใส่เพลง background นะครับ เน้นอีกทีหนึ่งนะ เผื่อใครแบบถามหาเพลง background ว่า เอ้ย พี่ พี่เพลงอะไรอ่ะ อ๋อ นี่เพลงจากทางเซิร์ฟ Smile Club Server นะครับ ที่เขาเปิด ในเกม Agar.io นี้นะครับ อืม ตึง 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 โอ้ แม่โจ้ <laughs> เล่นใหม่ เล่นใหม่ อ่า มา เดี๋ยวจะลองทำแบบฟันหลอดดูนะว่ามันปั๊ม ปั๊มแต้มได้หรือเปล่านะครับ อันนี้เราก็ไม่ทราบนะครับ ความรู้สึกดูแลรกมากเลยเนี่ย ไอ้แชทอะไรประวัติการฆ่ากันตายนี่นะครับ เดี๋ยวค่อยปิด เดี๋ยวค่อยปิดนะครับ ตึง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 นี่ชูก้านะครับเพลง จะมองแต่พื้นทำไม To you มาวิ่งมาวิ่งมาวิ่ง to you อะไรไม่ได้ to you อะไร to you อ้าวด่ากันอีกแล้วนะครับ You, for now, for you โอ้โอ้โอ้ไม่เอาไม่เอาไม่สู้ไม่สู้ For you อู้มีคนแมีคนแซงฟันหลอดแล้วนะครับตอนนี้นะ เจ๋งเจ๋ง มาวิ่งมาวิ่งมาวิ่ง นี่เพลงอะไรนะไอ้ไทเกอร์ โลโรสนะครับ มีการย่องมีการย่องอ่ะย่องอ่ะย่องอ่ะ พันกว่าพันกว่ามันขนาดแตกกระตอมแล้วยังพันกว่านะครับ งำ นี่ เพลงทุกเพลงนี่เกือบฟังมาเกือบหมดแล้วนะที่เขาเปิดในสมัยขับเนี่ย <laughs> นี่เราเล่นมาสิบนาทีใช่ป่ะ เออเอาเอาให้ยาวๆนิดนึงนะครับ ตายครั้งนี้เดี๋ยวตัดคลิปนะครับ เออเราลืมบอกไปนะกับ part ที่แล้วนะมันมีเบื้องหลังใช่ป่ะแบบเราแอบไปเล่นมาเนี่ยเพื่อแบบ ดูยศนะครับตอนนี้เราเวลยี่สิบเจ็ดแล้วนะครับอืมจากตอนที่เราถ่ายเราเวลสิบแปดอะไรแบบนี้ใช่ป่ะเออเราก็แบบไปนั่งเล่นเบื้องหลังมาแบบนี้ไง ไล่กินพี่แท็กนะครับมีความสุขหันษามากเลยนะครับกินกินวัตถุโบราณนะครับมีคนตั้งตั้งชื่อให้นะครับ กินวัตถุโบราณ <laughs> วัตถุโบราณของเซิร์ฟ อู้กินกันไม่ได้เสียใจจัง เออฟัดหลอดอูฟัดหลอดโดนกินเหรอเนี่ยแม่เจ้า อูฟัดหลอดโดนกินนะครับ ฟัดหลอดเหลือตัวเล็กแค่นั้นนะครับลุมฟัดหลอดสิครับแบบนี้รออะไรนะครับ <laughs> กรีดกรีดดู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 เขาเขาโดนไล่เราจะมาตามฟัดหลอดกันครับ ตามติดชีวิตฟัดหลอดนะครับ งำ งำไม่ได้อูฟัดหลอดสองร้อยสิบแปดใช่ไหม ต้องมีการเดินเข้ามาใกล้ๆนะเพื่อการมองเลขนะครับ ตื้อตื้อ มันฟัดรอดเดี๋ยวหนีสิ ลุงลุงอย่าเลยลุง ตึงตึง ตึงตึง ตึง ใช้หลักการกับฟัดหลอดบ้างดีกว่านะครับ ต้องคะแนนประมาณพันนะครับ ตืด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  งำ งำ Baby die for you อ๋อเล่นแบบนี้นี่เองนะครับ ปั๊มไม่ได้ปั๊มไม่ได้นะโอโอเคเลยนะครับ เออถือถือว่าแบบมันก็ยังยังทำให้เหมือนตัวเราไม่ลดอ่ะเออไอ้ยะถือว่าเป็นการเรียนรู้แบบใหม่นะครับสำหรับคนที่ดูคลิปนี้ก็ได้ความรู้ไปนะครับ happy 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 มันเหมือนการเลี้ยงชีวิตตัวเองอ่ะเออเหมือนเป็นการเลี้ยงตัวเองนะครับ เลี้ยงกันใหญ่เลยนะครับตอนนี้ สองพันอู้ตาย ไม่เกี่ยว โอเคนะไปต่อไปไป part หน้าแล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย ถือเป็นความรู้ใหม่นะถือเป็นความรู้ใหม่นะครับโอเคครับบ๊ายบายครับ แล้วต่อใหม่ part หน้าแล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย